ครับ ผู้ใหญ่ดำรงศักดิ์ครับวันนี้ก็มาอยู่กับน้องเกณครับณรงค์ศักดิ์พันไม้นะครับวันนี้ครับมาดู ทุเรียนครับโอชีหรือว่าหนามดำของน้องเกนะครับ ก็วันนี้ก็ฝนตกนะครับมาช่วงจังหวะฝนตกก็ตัวยังเปียกเอือดๆกันอยู่นะครับ คือมาถามน้องเกว่าพอดีมีมีเพื่อนหลายๆคนถามว่าทุเรียนโอชีเนี่ยนะครับ ปลูกแล้วกี่ปีเป็นลูกนะครับ อ่ะ
ครับ อายุก็สามปีกว่าๆครับเป็นเป็นลูกแล้วครับ
สามปีกว่าๆ เป็นลูกนะครับ
ครับ
ก็มีเยอะไหมน้องเก
ก็พอสมควรอยู่ครับ
พอสมควรครับนี่คือเจ้าของพันธุ์ โอชีนะครับ ที่นี่นะครับน้องเจเป็นเป็นสถานที่เป็นร้องขายต้นหนามดำด้วยนะครับขายโอชีด้วยนะครับคือการที่เราจะซื้อพันธุ์โอชีนะครับเจ้าของจะต้องมีต้นพันธุ์เองนะครับและก็ได้เป็นลูกแล้วชิมแล้วนะครับอันนี้คือ ถือว่าเป็นของ แท้ที่สุดนะครับเพราะว่ามีต้นพันธุ์เองใช่ไหมครับน้องเจ
ใช่ครับผม
ครับมีพันธุ์เองด้วยนะครับแล้วก็ทำกิ่งพันธุ์ขายด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจก็นะมาชมมาดูต้นของน้องเจได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูลูกกันนะครับว่าดูเนื้อดูลูกนะครับที่น้องเจปลูกไว้นะครับอายุก็กี่ปีนะ
สามปีกว่าครับ
สามปีกว่าครับทุเรียนเป็นลูกแล้วนะครับไม่ต้องรอถึงสี่ห้าปีนะครับอันนี้ไม่เป็นความจริงนะครับอยู่ที่ความสมบูรณ์ความพร้อมของต้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูเนื้อครับพอดีมาใต้โคนวันนี้ก็มีลูกสุกด้วยนะครับมีลูกสุกแล้วก็มีเอาก้านยาวลูกก้านยาวมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่าคล้ายคลึงกันหรือไม่ครับอ่ะเดี๋ยวเรา
ครับ ครับ
อ่าผ่าดูเนื้อก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวก็ดูลูกมันต้นนะครับ ก็ต้องรีบเร่งหน่อยนะครับฝนตกนะครับวันนี้นะครับอ่ะครับเอามาดูกันครับนี่ก็สุกแล้วครับสุกสุกจากต้นนะครับอ่ะทีนี้เราเดี๋ยวเรามาผ่าดูเนื้อนะครับว่า เป็นยังไงนะครับเรามาถึงใต้โคนต้นกันแล้วครับ ผ่านะครับ ดูนะ ทุเรียนสามปีกว่านะครับไม่ต้องรอถึงสี่ห้าปีนะครับไม่ต้องรอถึงสี่ห้าปีครับ ของน้องเจนะครับณรงค์ศักดิ์พันไม้นะครับ ครับ คือ เนื้อเป็นไงบ้างโอ้โหสวยจริงๆนะครับ สวยจริงครับน้องเจนะครับนะ ครับ นี่คือ โอชีหรือหนามดำนะครับ และเรามาเปรียบเทียบอันนี้ก้านยาวนี่อันนี้ก็ก้านยาวของน้องเกเหมือนกันนะครับก้านยาวเหมือนกัน ท่านดูครับเปรียบเทียบลูกนะครับเมื่อกี้ผมลืมเปรียบเทียบให้ดูก่อนนะ เหมือนกันคล้ายกันดูก้น เนี่ยก้นก็ยุบเหมือนกัน คือลักษณะ ก้านครับก้านยาวเนี่ยนะจะยาวกว่าแต่โอชีเนี่ย ก้านจะสั้นแล้วลักษณะหนามนะต้องต้องศึกษาด้วยครับหนามเนี่ยโอชีเนี่ยหนามจะป้านนะหนามจะไม่แหลมเหมือนก้านยาวก้านยาวหนามจะแหลมกว่านะครับทุกลูกนะครับจากที่ได้สังเกตได้ได้ทดสอบนะครับ ก้านยาวหนามจะแหลมกว่านะครับ อันนี้ โอฉี่น้ำจะแบบตอบอย่างเงี้ยจะไม่ค่อยเจ็บมือแต่อันนี้เจ็บนะครับมันแหลมนะครับ อ่าเดี๋ยวดูแล้วก็ดูเนื้อครับดูเนื้อแล้วก็ดูเม็ดนะครับ ดูเม็ด ข้างในนะครับ เป็นเป็นทางเลือกที่ ทุเรียนที่ทางเลือกครับจริงๆแล้วหมอนทองเราดีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าทางเลือกใหม่ก็มีหมอนทองพอแล้วนะครับเราก็โอฉีครับ เป็นทางเลือกพืชทางเลือกใหม่นะครับ ครับดูเนื้อครับ นะครับ โดนโดนมีดครับโดนมีดนะครับเอาเดี๋ยวผมจะชิม ความหวานน้อยกว่านะครับความมัน มากกว่าและกลิ่นหอมมันกลิ่นดอกไม้นะครับ นะครับ หอมครับ เม็ดโตปานกลางครับเม็ดโตปานกลางนะครับ เนื้อสีสวยนะครับ ครับนี่คือพืชทางเลือกใหม่นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ น้องเจนะครับ มีเจ้า เจ้าของเองครับมีต้นพันธุ์เองนะครับ อันนี้คือของแท้แน่นอนนะครับไม่ไม่หลอกลวงนะครับเพราะว่ามีต้นเองแล้วพิสูจน์เนื้อตัวเองด้วยนะครับที่ปลูกมานะครับ เป็น เนื้อที่สวยมากนะครับเป็นพืชที่ทางเลือกใหม่นะครับจริงๆแล้วผมเคยพูดไปทิ้งว่าจริงๆแล้วหมอนทองดีที่สุดนะครับสำหรับ ทุเรียนนะครับ แปรรูปได้หลายอย่างเนื้อเยอะเม็ดลีบนะครับแต่อันนี้เป็นพืชที่ทางเลือกใหม่นะครับอย่างโอชีนะครับทางเลือกใหม่ เพราะว่า เป็นพืชทางเลือกใหม่แล้วขายออนไลน์หรือว่าขายต่างประเทศก็ราคาค่อนข้างจะดีนะครับดีกว่ามูซันคิงครับข้อดีกว่ามูซันคิงไงคือโอชีนะครับถึงแม้จะแตกยอดอ่อนนะครับลูกก็ติดนะครับติดดีด้วยนะครับไม่เหมือนกับพืชอื่นๆไม่เหมือนกับ สายพันธุ์อื่นพอแตกยอดอ่อนและมีลูก จะร่วงครับโดยส่วนใหญ่แต่ โอชีเนี่ยนี่คือข้อดี ออกยอดใหม่นะครับมีลูก ลูกยังติดดีครับไม่ร่วงหล่นนี่คือคือข้อดีของโอชีจากที่ได้ทดสอบได้ศึกษานะครับดีกว่ามูซันคิงนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปชมในสวนในล้องครับนะ ครับสนใจนะครับ ติดต่อได้ที่น้องเจนะครับในรงศักดิ์พันไม้นะครับ ถ้าไม่ว่าไม่ว่าพันไหนครับมีทองลินจงหมอนทองชะนีก้านยาวทุกสายพันธุ์ไหมน้องเจนะครับมีทุกสายพันธุ์นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปไปดูกันในที่ที่ล้องครับที่ที่ที่ต้นชำนะครับที่ดูลักษณะลูกนะครับอ่าลูกอันนี้ผมลงมาอยู่ข้างล่างนะครับ
ครับนะ
ต้นนะครับดูลักษณะต้นลูกอ่า นะครับอันนี้ แก่แล้วครับเริ่มแก่แล้ว หางดำ นะครับ หนามดำ อาจจะผิดเพี้ยนบางครั้งการเรียกนะครับนะ คือ เนื้อจะเป็น ไส้นะครับเออโทษทีไส้นะครับจะเป็นไส้สนิมทุกลูกนะครับเกือบทุกลูกนะ และข้อดีของโอฉีเนี่ยนะลูกจะกลมค่อนข้างจะกลม แล้วติดลูกดีด้วยนะครับถึงแม้จะออกยอดอ่อนบ้าง แต่ก็ติดลูกดีครับ นะครับ เดี๋ยวเรามา ดูต้นต้นอื่นกันบ้างนะครับ คือมันจะมีดาวห้าแฉกเหมือนกันนะครับดูคล้ายๆกันดูนะดูที่จะมีห้าแฉกเหมือนกัน เห็นไหมครับ ห้าแฉกเหมือนกันนะครับ คล้ายๆกับมูทันคิแต่ก้นตรงนี้ยุบอันนี้เมื่อกี้ผมหักไปแล้วนะอันนี้ผมหักไป ในขณะต้นนะครับ สามปีกว่าๆนะครับก็ออกลูกแล้วนะฮะ ดูลักษณะใบใบ ก็ไม่ต่างกับทุเรียนบ้านเลยนะครับใบคือเป็นนะ แต่อันนี้มันอยู่ที่คนชอบนะครับการรับประทานบางคนบอกว่าโอฉีไม่อร่อยอันนี้อยู่ที่ความพึงพอใจของแต่ละท่านที่ ชอบนะครับ ว่าสายพันธุ์ไหน ไปดู เนื้อสีสวยครับ ดูลูกนะครับ ลูกก็ กำลังดีนะครับลูกไม่โตเกินครับโอฉีลูกน้ำหนักประมาณไม่เกินสี่กิโลครับจากที่ได้ทดสอบได้เจอมานะครับ ลูกกลมนะครับส่วนใหญ่ลูกจะกลมลูกจะสวยนะครับ นี่คือข้อดีของโอฉีนะครับ ลูกเหมือนก้านยาวนะครับแต่ไม่ใช่ก้านยาวเปรียบเทียบก็คือก้านยาวในขั้วจะยาวนะครับ แต่โอฉีขั้วสั้นนะครับคือเขาดูดูดูลักษณะดูนะครับผม โอเค อันนี้ก็โอฉีใช่ไหมน้องเก
ใช่ครับโอทีครับ
อันนี้ก็โอฉีนะครับท่านดูต้นนะครับ น้ำดำหางดำครับผม นะครับเนี่ยเจ้าของนะครับน่านี่คือ อันนี้เม็ดลีบนะครับ อันนี้ก็เม็ดลีบนะครับเนื้อสวยนะครับ นะครับ หอมกลิ่นดอกไม้นะนะครับหอมกลิ่นดอกไม้นะครับ เป็นพันธุ์ที่อร่อยนะครับพืชทางเลือกใหม่นะครับ นี่ลูกนะครับ เนี่ย คนสวยก็ยืนอยู่ใกล้ๆเฝ้าลูกอยู่ครับ มีเยอะครับนะมีต้นก็ท่านดูต้นนะครับต้นอายุสามปีกว่านะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ มีลูกแล้วทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูต้นอื่นกันบ้างนะครับไปดูชมสวนนะครับ เนื้อสวยมากครับนะ เนื้อสวย เม็ดโตปานกลางนะครับ โอชีนะครับ ยิบอ่าดูเม็ด ครับอันนี้ก็ โอชีนะครับโอชีอ่านี่ครับน้องเจครับอันนี้ทั้งหมดนี่เป็นเป็นโอชีทั้งหมดใช่ไหมครับน้องเจ
ใช่ครับหนามดำครับโอชีครับ
น้ำดำทั้งหมดนะครับ
ครับ
ครับอันนี้ก็ลงของน้องเจนะครับนี่คือทุเรียนพันธุ์โอชีนะครับ นรงศักดิ์พันไม้นะครับเขารอเขารอ ครับดูครับ เรามาดูโอชีลูกโอชีนะครับ ครับ ท่านจะดูว่าสามลูกนี้จะเหมือนโอชีทั้งหมดนะครับไม่ใช่นะครับในการดูนะครับ นะครับ อันนี้โอชีนะครับอันนี้พันโอชีอันนี้ก้านยาวนะครับก้านยาวนะ ดูว่าลูกนี้จะเหมือนกันเลยนะ อาจจะดูไม่รู้ สีครับสีอาจจะแตกต่างกันบ้างนะอยู่ที่กลางแดดอยู่ที่ในร่มนะ ดูครับ เดี๋ยวดูที่ก้น มาดูที่ก้นกัน อันนี้ก้นโอชีนะครับ ก้นโอชี อันนี้ก้นก้านยาวครับก้นก้านยาวคล้ายกันนะครับคล้ายกัน ครับ ดูก้นนะครับ หนาม อะไรก็ใกล้เคียงกันนะครับแต่ก้านยาวก็มีขั้วสั้นนะครับก้านยาวก็มีขั้วสั้นนะครับไม่ใช่ว่ามีแต่ก้านยาว ขั้วและยาวอันนี้อันนี้ขั้วมันเดาะมันหักนะครับ เห็นนะครับว่า ดูแทบจะไม่ออกนะครับระหว่างถ้าว่าก้านยาวลูกใหญ่กับโอฉีนะครับก้านยาวลูกใหญ่กับโอฉีเนี่ยนะ ดูนะครับ มองแทบไม่รู้ อันนี้ครับ ขั้วสั้นนิดเดียวนะขั้วขั้วเท่ากับก้านยาวนะครับบางลูกนะครับบางลูกนะฮะ แต่ว่าเนื้อเนื้อในผิดกันต่างกันนะครับ อาจจะ มองแล้วว่าเออมันเป็นก้านยาวทั้งหมดนะเอาดูไกลๆหน่อย ไม่ใช่นะครับ ก้านยาวหนามหนามที่บานกว่านี้ก็มีนะครับหมานหนามที่บานเหมือนโอชิโอชิหนามจะบานบานหนามจะนมหนามเนี่ยอาจจะใหญ่จะจะจะมันจะ ทรงมันจะใหญ่กว่านะครับแต่ก็ดูว่ามันไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับ ดูก้นดูหนามแล้ว นะ ตั้งใกล้ๆกันนะครับจะมองไม่รู้เลยนะว่า ก้านยาวหรือโอชีนะครับดูก้นอีกทีนะเรามาดูก้นอีกทีนึง ถ้าเจอก้านยาวหนามใหญ่นะครับหนามก้านยาวหนามใหญ่เนี่ย นมหนามใหญ่นมหนามใหญ่นะครับเปลือกก็หนานะครับเหมือนกันนะครับเพราะว่าการที่เปลือกหนานี่ดีต่อต่อโรคนะครับทุเรียนที่เปลือกหนานี่ดีต่อต่อต่อโรค ต้านทานโรคได้ดีมากกว่าพูดอย่างนั้นดีกว่านะ เพราะว่าพอเปลือกหนาเนี่ยนะการจะเป็น เชื้อราซีโอหรือไฟทอปธอราเนี่ยนะ ค่อนข้างจะมีน้อยหน่อยนะครับแต่ว่าก็มีนะครับไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับ แต่ว่าเรื่องตกกระแทกกับพื้นนะครับ แล้วจะเป็นแกนแข็งนะครับถ้าทุเรียนตกกับพื้นนะครับแต่ว่าถ้าทุเรียนเปลือกหนานะครับ จะดีกว่าถ้าเปลือกบางตรงนี้จะแข็งแกนกินไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเปลือกหนา อย่างโอชีนะครับไร้ปัญหานะครับตกพื้นตุ๊บอย่างเงี้ยนะไม่มีปัญหาเลยเพราะเปลือกหนานะครับ นี่คือข้อดีนะครับ